สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับรถเล็กทะเบียนสวยๆนะคะ คันนี้เป็น Nissan Sunny ค่ะ หนึ่งจุดหก GL NEO นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ Nissan Sunny NEO นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลค่ะทุกท่าน ขายเงินสดนะคะคันนี้ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดไม่มี Vat นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะทุกท่าน ภายในนะคะ สวยๆตามนี้เลยค่ะ เรียบๆดูดีนะคะ เครื่องยนต์ดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ตัดกับลายไม้สวยๆเลยนะคะ รถขับขี่สบายค่ะทุกท่าน ภายในสวยสามารถซื้อไปใช้งานต่อกันได้สบายๆเลยนะคะ ดีกว่าขับขี่มอไซค์ค่ะ ไปได้หลายคนและยังมีแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะ ให้เรานั่งผ่อนคลายสบายๆไปนะคะ พร้อมกับกันแดดกันฝนกันลมกันฝุ่นละออง พี เอ็ม ให้เราแบบพร้อมเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถบ้านไม่เคยติดแก๊สค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมตัวจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ถูกใจยังไงนัดหมายเข้าชมตัวจริง ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นเราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ